อะไรนะครับ
หน้าตาให้เป็นพระเอกยูปรินมาก
แน่นอนครับผมแต่วันนี้ก็ช่วงนี้งานรัดตัวครับผมจะไปเป็นพระเอกอยู่คิวไม่ได้จริงๆคิวไม่
อ๋อ
ไม่ถ่อมและอวดทับด้วยอ่ะคนเนี้ย
ได้ เอาให้สุด
เอาให้สุดเลย
ถ้าจะมาขนาดนี้เอาให้สุด
อย่างตั้มพี่ว่าเล่นอยู่ปริ้นได้นะครับ เพราะไหลไปเรื่อยเลยคนเนี้ย
อ๋อหมายถึงปริ้นปล้อน
ใช่
อ๋อได้อยู่
ส่งอะไรไปล่ะ
ส่งสิว่าส่งมันจะโยนอะไรก็โยน
ส่งอะไรไป
ไม่ใช่มุกแต่นี่เรียกว่ามุกสดด้วยซ้ำ
นี่อะไรนะนี่ลำโพงที่ชานชาลา3/4หรือเปล่า
ใครก็ได้กล้องช่วย dolly ทับมันหน่อยครับผม
เอาจริงเหนื่อยมากปกติก็เต้นแรงอยู่แล้วไปเจอแฟนคลับน้องปิ่นพูดเลยว่าปวดหลังมาก โอ้ยหนูจะเต้นแรงอะไรเบอร์นั้นลูกโอ้โห
แฟนกับปิ่นเต้นเพลงอะไรเพลงกล่อมอะนะ
ไม่ใช่สิเมื่อกี้เขาออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปอยู่ไหนมา
เต้นเพลงเร็วต่างๆมา
มันสนุกอะไรขนาดนั้นเพลงกล่อมน่ะ
มันจะเต้นไง
บ้าแล้ว
โลกเอ๋ยเรา
บ้า
บ้าเปล่า
คุณครับคุณผมว่าดูจากการแต่งตัวคุณไม่มีสิทธิ์ถามใครว่าบ้าหรือเปล่านะครับผม
สภาพนี้
และนี่เป็นชุดที่เขาสั่งตัดนะครับผม
สั่งตัดเหรอฮะโอ้โหรสนิยม
ไอ้ช่างก็เกลียดมึงเหลือเกิน
สั่งตัดขากางเกงเพราะว่าจริงๆมันเป็นของนางแบบแต่เขาตัวแค่นี้ก็เลยต้องตัดทิ้งออกไปนิดนึง
มีใครช่วยหนูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอ๊
ไม่มีค่ะ
ย นี่ก็ไม่ช่วยเลย
อันนี้เป็นก็ถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญนะตอนปีหนึ่งเดอะสตาร์ปีหนึ่งผมทำหน้าที่ของเขาอยู่ตอนปีหนึ่งเนี่ยผมทำหน้าที่อย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเป็นจนทุก
อ๋อใช่
ไม่
วันนี้เป็นพิธีกร
แต่ไม่ต้องแต่งหญิง
อ๋อ
ไม่ต้องแต่งหญิง
นี่ทำแล้วยังมีเลื่อนขึ้นนู่นทำแล้วมีแต่ล่นลงล่นลงล่นลงแบบนั้นนะ
เฮ้ยนี่เขามีความสามารถ
ขอบคุณค่ะ
เก่งเก่ง
ใช่
ขอบคุณค่ะ
แล้วขอต้อนรับนะครับผม มิสเตอร์คอกวอตนะครับผมจาก
อ่ะแล้วพี่ถอดขนนกออกทำไมอ่ะ
Little Mermaid Little Mermaid
ช่วยให้เกียรติสไตลิสต์พี่ด้วยสไตลิสต์เดียวกัน
น่ารักน่ารักน่ารัก
ขนนกไปไหนอ่ะ
ประกาศผลต้องจริงจังอ่ะ
ซีเรียสใช่ไหม
เดี๋ยวคนนกโดนจมูกก็เลยไม่ได้
สีเสื้อพี่ก็ <laughs> มันพอๆกับขนนกนะ
ใช้ได้ใช้ได้นี่ เอก UST รีบไปนะรีบมานะ ช้าๆระวังรถติด
เอาน่ะใส่มาตั้งต้นแล้ว
อีก20 วิค่ะ